สวัสดีค่ะ กุลค่ะ วันนี้จะพามาดู ดอกมาร์กาเร็ตนะคะ ซื้อมาเมื่อวานนี่ค่ะ ต้นหนึ่งก็ไม่แพงหรอกค่ะ ต้นหนึ่งก็ประมาณ100 บาทนะคะ ต้นหนึ่งเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกมาร์กาเร็ต ซื้อมาเมื่อวานนะคะ วันนี้ว่าจะปลูก แต่อากาศข้างนอกลมแรงเหมือนกัน มีแดดบ้างครึ้มบ้าง นี่ค่ะ สีชมพู ราคาก็ นี่ค่ะ 480 เยนไม่แพงนะคะ สวยค่ะกำลังดี เนี่ยสีเดียวกันได้มา2ต้นนะคะ ได้มา2ต้น Margaret แล้วก็ได้มาอีกสีหนึ่ง สีนี้ค่ะ เขาเรียกอะไรสีทับทิมเหรอคะ ไม่ใช่สีชมพูนะคะ มันจะออกเข้มๆเหมือนแบบว่า เป็นไวน์อะค่ะ ไวน์แดงอะไรเนี่ย เนี่ยสีสวยมากเลย ได้มา2ต้นค่ะ เผื่อไว้เลย เนี่ย สีสวยมาก ได้มา2ต้น ราคาอยู่ไหนเอ่ย ราคาตรงนี้ไม่มีเขียนค่ะ น่าจะเท่ากันนะคะ ก็อีกต้นหนึ่ง สีชมพูค่ะ เนี่ย ดูตามรูปเลยนะคะ ดอกนี่ค่ะ มันยังไม่ดอก แต่ซื้อมา2ต้นเหมือนกัน สีชมพู นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปปลูกใส่กระถางเล็กๆไว้ก่อนนะคะ เพราะมันยังไม่โตมาก มันยังเล็กอยู่ เราก็ไม่ต้องใส่กระถางใหญ่ ใส่กระถางเล็กไว้ก่อน 2ต้น แล้วก็สุดท้าย สีเหลืองค่ะ เหลืองเลมอน นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ถ้าปลูกได้ มีเวลาก็จะปลูกวันนี้ค่ะ ใส่กระถางนะคะ ที่บ้านลงดินไปแล้ว12ต้น เฉพาะลงดินนะคะ ก็จะบังคับไม่ให้มันใหญ่มาก มันจะออกขายช่วงนี้เยอะมากค่ะ ประมาณนี้นะคะ เอามาให้ชม สวัสดีค่ะ จะพามาปลูกดอกมาร์กาเร็ตนะคะ ที่ซื้อมา เมื่อวันก่อน นี่ค่ะ มีทั้งหมด7ต้น ต้นใหญ่และต้นเล็กนะคะ กระถางที่ใช้ก็เบอร์8เนี่ยค่ะ ซื้อมาจากไดโซนะคะ เบอร์8ส่วน2อันเนี่ย ซื้อมา อยู่ก่อนแล้วค่ะ ยังไม่ถึงเดือนหรอก จะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินเหมือนกันค่ะ 2อันนี้นะคะ ดินนี่ผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ ขี้วัวแล้วก็ปุ๋ย โรยลงไปนิดนึงนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาทำการปลูกกันนะคะ กระถางนี้ <coughs> กระถางเบอร์8นะคะ เบอร์8ดินนี้ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ผสมขี้วัวแล้วก็ ปุ๋ยโรยๆลงไป ผสมกันเรียบร้อยแล้ว ปลูกต้นนี้ก่อน โอ้ยวันนี้ลมแรง ดูรากนะคะ รากดีงามมาก แกะรากข้างล่างก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวมันตายหรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ แกะออกประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ <coughs> เหลือไว้รดน้ำด้วยนะคะ ไม่ต้องให้เต็มมาก <coughs> ประมาณนี้ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งกระถาง กระถางเบอร์8ค่ะ นี่ค่ะ ใส่มาประมาณนี้ เสร็จแล้ว ต้นนี้ ป้ายก็เสียบไว้นะคะ อย่าทิ้ง ดูรากดีงามนะคะ ดูราก แกะออกหน่อยค่ะ แกะออกเดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตาย ไม่ตายค่ะ ต้นนี้เขาตัดกิ่งปักชำอยู่แล้ว ไม่ได้ปลูกเมล็ดนะคะ ปักชำกิ่งแล้วก็ปลูก เนี่ย แถวนี้ มันเหลืองๆอะไรนี่ก็ แกะออกค่ะ ลองวางดูก่อน นะคะ ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยน่าจะ30ต้นได้ละ ลงดินไปก็12ต้น ในกระถางก็มีเยอะ ต้นนี้นะคะ ยังไม่ตายสักต้นนะคะ ยังไม่ตายสักต้น และ มีต้นหนึ่งที่ไม่แข็งแรงแค่นั้นเอง นอกนั้น แข็งแรงหมดเลยค่ะ กระถางซื้อไดโซนะคะ แฮกเย็น ร้านช็อปแฮกเย็นเนี่ย เดือนหน้าจะมีร้านช็อปแฮกเย็นมาปลูก ใกล้ๆหน้าหมู่บ้านแล้วโชคดีไม่ต้องไปไกล สีนี้สวยมากค่ะ เนี่ยสีแดงทับทิม ไม่ใช่ชมพูนะคะ เนี่ย สีแดง จริง Margaret Margaret มีหลายสายพันธุ์ค่ะ เจอสวยๆแล้วก็ ซื้อมาปลูกนะคะ แกะตรงตูดนี่ออกหน่อยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็แตก ใบเหลืองๆนี่ก็เด็ดทิ้งนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม ยังดูเล็กอยู่เลยเนี่ย กระถางดู <laughs> ใหญ่ไป หรือเปล่า ใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย ดูไม่เหมาะสมกับต้นเลย แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนต้นนี้ เนี่ย ดินเยอะๆเนี่ย แกะดินเก่าออกก่อนนะคะ ไอ้ที่ตายๆเหลืองๆนี่แกะทิ้งนะคะ เห็นไหมคะ ลม ลงไปนิดนึง เขย่าเขย่าลงนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วประมาณนี้ เห็นไหมคะ สีเหลือง สวยงาม ป้ายนี้เสียบไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ ป้ายเนี่ย สีแดงก็เสียบไปตรงกระถางสีแดง เผื่อวันหน้าเราจำไม่ได้ว่า เอ้ย เราซื้อมาเหมือนกันหรือเปล่า แต่ถ้าเราชอบเราจะซื้อเหมือนกันหลายๆต้นก็ไม่เป็นไรค่ะ เก็บป้ายไว้ก็ดี เพราะดินเก่าออกก่อนนะคะ รากไปไวมาก เนี่ย รากเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวตายค่ะ ต้นนี้ตายยากจริงๆดอกไหนที่มันไม่สวยพวกนี้เดี๋ยวตัดทิ้งหรือเด็ดทิ้งเลยนะคะ ก็วางลง ถ้ามันสูงเกินไปเราก็ตักดินออกค่ะ ต่อไปมันติดแล้วมันอะไรแล้ว เราก็เปลี่ยนดินปีละครั้งนะคะ ช่วงนี้เริ่มออกขายเยอะมาก เสร็จแล้ว กระถางเก่านะคะ อันนี้เล็กเพราะว่าต้นเนี้ย มันยังเล็กไปสีชมพูเนี่ย ยังเล็กไปสองต้นเนี่ย สองต้นเนี่ย มันยังเล็กไปก็จะใส่กระถางที่เล็กลงนะคะ ไม่ใหญ่มาก ใส่เล็กลง มันยังเล็กอยู่ ก็ใส่อันนี้ อันนี้ยังไม่ต้องแกะค่ะ วางไปเลย อุ๊ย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  เสร็จแล้วก็ นี่เสียบป้ายไว้แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งต้น ต้นนี้ด้วย ยังเล็กยังไม่แข็งแรงนะคะ ก็ ใจดีหน่อย ค่อยๆ ค่อยๆจับ นะคะ ค่ะ ไป นี่ ไงคะ เรียบร้อย เอาไป แปะไว้นะคะ นี่ก็ยังเล็กค่ะ เนี่ย เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ แกะตรงรากนิดหน่อยนะคะ แกะนิดหน่อย ค่ะ เสร็จแล้ว ก็อย่าลืม ปัก ป้ายไว้ โอเค นี่นะคะ ชิบ อุ้ย เสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนทั้งต้นใหม่ต้นเก่า ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ วันนี้เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ร้อยแล้วนะคะ รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นี่ค่ะ เพิ่มมาอีก2ต้น เมื่อกี้บอกว่ามีกี่ต้นนะ 9 เป็น 11 เลยค่ะ